นั้นเราพูดคุยในรายละเอียดและความคืบหน้ากันนะคะกับนายอำเภอนาดีคุณสมใจพุทธเสนาตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะนายอำเภอคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพิธีกรทั้งสองท่านครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้
ผมนายอำเภอนาดีครับ
ค่ะขอการยืนยันการสูญเสียล่าสุดค่ะยอดตัวเลขผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเป็นยังไงคะท่านนายอำเภอคะ
ตอนนี้นะครับอัปเดตล่าสุดผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก1รายได้นะครับเป็นชาย
โอ้ย
ยอดรวมทั้งหมดเป็นผู้เสียชีวิตเป็น18คนนะครับเป็นชาย2หญิง16ครับผม
ผู้บาดเจ็บเหรอคะ
ครับ
ผู้บาดเจ็บตอนนี้ทั้งสิ้นนะครับ
31เหรอครับ
3เป็น32ครับ
30 กว่า
31ครับเดี๋ยว31ครับเสียชีวิตเป็น1 คนครับ
ครับ
ทั้งคันนี้มากันกี่คนคะ
ทั้งคันคณะ46คนรวมเจ้าหน้าที่ประจำรถอีก3เป็น49คนครับบนรถ
ครับ
ที่ประสบอุบัติเหตุคันนี้ครับ
ครับ พอจะทราบสาเหตุเบื้องต้นหรือยังครับ เพราะว่าเราดูจากภาพแล้วเนี่ย
เหมือนมันตะแคงลงไปอะเนาะ
มันหลุดออกไปข้างทางนอกเหนือ barrier เลย แสดงว่าต้องมาเร็วพอสมควร เราได้รับรายงานตอนแรกว่าเป็นเพราะว่าเบรกแตก ท่านนายอำเภอพอจะได้รับรายงานอะไรมาเพิ่มเติมไหมครับ
จากการสอบถามตอนนี้คนขับนะฮะคนขับ2คนเนี่ย มีสาหัสบาดเจ็บสาหัสคนหนึ่งแล้วก็อีกคนบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ครับ
สอบถามจาก พนักงานขับรถแล้วทราบว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถเดิมวิ่งมาเกียร์3 นะครับพอลงเขามันชันก็เห็นว่ามันเร็วเกินไปก็เลยจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ต่ำ
ครับ ครับ
นะครับ พอจังหวะถอนเกียร์เข้าออกมาเนี่ยแล้วจะเข้าเกียร์ต่ำเนี่ยปรากฏว่าเกียร์ไม่เข้า
อืม อ
นะครับพือไม่เข้ารถก็เลยไหลด้วยความเร็ว
ม
แล้วก็คนขับบอกว่าข้างหน้ามันมีรถบรรทุกรถพ่วงบรรทุกที่วิ่งอยู่ข้างหน้าที่วิ่งช้านะครับก็เลยหักหลบ
ครับ
รถก็เลยมีการเหวี่ยงก็เลยหักลงข้างทางจนเป็นภาพ
อ๋อ
ที่ปรากฏนะครับผม
ถอนเกียร์ไม่เข้าแล้วก็หักหลบด้วย
เพราะว่าหลบรถพ่วงอืม
ครับครับผม
อืม
จุดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทางโค้งใช่ไหมคะ
เป็นทางชันแล้วก็โค้งเล็กน้อยครับโค้งเล็กน้อยครับผม
เป็นทางชันและโค้งเล็กน้อยเป็นจุดที่ปกติเกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมคะ
ครับผม เกิดบ่อยมากนะครับล่าสุดเนี่ยที่เกิดศพนักเรียนประสบหมู่ก็จุดนี้เลยครับจุดนี้เลย
หรอ แล้วมันมีป้ายหรืออะไรที่
ครับ
บอกเพื่อเป็นการเตือนภัยไว้ระหว่าง
อืม
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุไหมคะ
ก็ในระบบ เราได้ประชุมวางแผนการแก้ไขการเกิดอุบัติเหตุซ้ำไว้นะครับก็คือว่าเราจะสร้างที่พักรถสำหรับรถบรรทุกหนักเนี่ยอาจจะต้องพักรถเพื่อได้รถได้พักเครื่องแล้วก็เติมลมปั๊มเบรกอะไรพวกนี้ครับก่อนลงเขาซึ่งรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม
ครับ
กติกาที่เราวางไว้
อืม
นะครับก็มาด้วยความมาก็มาปกตินะครับไม่ได้หลับในหรือไม่ได้ความเร็วแต่อย่างใด แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของระบบเกียร์ครับผม
ครับ ครับรถอาจจะสภาพไม่สมบูรณ์
ระบบเกียร์ ถนนชันแล้วก็เป็นทางโค้งเล็ก
ครับ
ครับ
น้อยทีนี้
ครับ
สมมติถ้าตัดเรื่องถนนออกไปสภาพคนทั้งคนขับทั้งสองคนแล้วก็สภาพรถ ก่อนหน้าที่มีการตรวจเช็คมันมีอะไรที่ผิดปกติไหมคะ
ครับ ผมถามเจ้าของรถนะครับที่นั่งมาด้วยคือรถคันนี้ก็ปฏิบัติบำรุงตามปกติเขาให้การว่าอย่างนั้นนะครับ
อืมครับ
รถก็วิ่งรับเหมาประจำนะครับแต่มาจุดเกิดเหตุเนี่ยอาจจะเกิดเหตุ เฉพาะหน้าฉุกเฉินหรือเปล่าระบบเบรกระบบเกียร์ที่ว่าเนี่ยครับผม
ครับทีนี้ณตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยถูกลำเลียงส่งโรงพยาบาลไหนบ้างครับเผื่อว่าญาติๆเขาดูอยู่เราเขาเป็นห่วง
ตอนนี้นะครับ
ครับ
เรื่องผู้บาดเจ็บนะครับจะมีอยู่2โรงพยาบาลนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลกบินทร์บุรี13คนนะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่ที่นาดี19คน
กบินทร์บุรีครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
มันห่าง
ในนาดี19คนเนี่ยเป็นผู้ป่วยเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ที่รอการรักษาจากวิทยาลัยแพทย์อยู่10คน
อืม
ผู้ป่วยปานกลางคือป่วยสีเหลือง3คนแล้วก็ป่วยสีแดงที่อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเพื่อวินิจฉัยและส่งต่อเนี่ยรวม6คนครับ
โห
รวมเป็น
ครับ
สาหัส6
19คน
อันนี้คือนาดีอันนี้คือที่นาดี
ครับผม ครับผม
อืม
แล้วที่กบินทร์บุรีล่ะครับ13คนนี่หนักไหม
ครับผม 13คนนี่ผมก็ทราบชื่อมานะฮะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าคนไหนเป็นอาการยังไงนะครับ
ยังไง
ก็จะมีทั้งสีเขียวและสีแดงนะครับเพราะว่า
อืม
สีแดงเราเพิ่ง refer ไป4คนแต่สีเหลืองกับสีเขียวเนี่ยพอเกิดเหตุปั๊บรถกู้ภัย รถกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยก็วิ่งตรงลงไปที่นาดีเลยนะครับทำให้เราได้ไม่ทันได้วินิจฉัย หรือว่ากลั่นกรองครับ
ครับ
ถือว่ามาเร็วไหมคะรถกู้ภัยเพราะก็เกิดเหตุตอน
โอ้โห
รถเร็วมากครับเร็วมากครับรถ
ตี 3ใช่ไหมคะ อืม
เมื่อคืนผมก็ขึ้นไป แทบจะทันทีเลยนะครับเมื่อได้รับแจ้งจากกำนันพื้นที่ผมก็ขึ้นไป
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เจอรถกู้ชีพกู้ภัยประมาณ10กว่าคันครับลำเลียงอย่างรวดเร็วเลยครับผม
ตอนเกิดเหตุเนี่ยประมาณตี 3ซึ่งมันมืดมากอะนะคะตรงนั้นมันพอมีไฟสว่างพอไหมคะ
มืดมากครับ ไฟ
เวลาขับรถอะค่ะ
ตรงนั้นมันมีไฟทางของแขวงการทางทำสร้างไว้อยู่นะครับสร้างไว้อยู่
ครับ
ตรงขาขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ขาลงเนี่ยขาลงไม่มีถ้าทำเฉพาะขาขึ้นฝั่งขาขึ้นนะครับฝั่งมุ่ง
อืม
คุณ
หน้าจาก
อืม
ระยองมุ่งหน้าโคราชนะครับ
ค่ะ
ครับดูจาก
นายอำเภอสภาพรถ
เออ
ลักษณะมันยังไงคะมัน
คือหลังคามันฉีกเปิดออกหมดเลยคือมัน
อืม
ครับเพราะ
ขูดเข้ากับเขาข้างทางหรือว่ายังไงครับ
แท่ง barrier ครับแท่ง barrier ครับ
อ๋อขูดกับ barrier
มันมี barrier ที่วางอยู่ข้างทางครับ แล้วรถก็จะถูกับ
มัน
barrier แล้วก็พลิกข้ามไปเลยครับผมเพราะเนื่องจากรถเป็นรถสองชั้นครับ
คือเพราะฉะนั้นเป็น แถบซ้ายเป็นรถสองชั้น
อืม
แล้วแถบซ้ายใช่ไหมที่มันเหมือน
ครับผม
ครับพลิกพลิก
ครูดไปแล้ว
ใช่
เอง
ก็พลิก
ใช่
แล้วก็คูด
ไป
ใช่
ไป
แถบซ้ายครับ
เพราะฉะนั้นผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็อาการสาหัส
นั่งชั้นบนเหรอ
ส่วนใหญ่ก็คือนั่งฝั่งด้านซ้ายเหรอคะหรือข้างบนหรือยังไง
ชั้นบน
ก็อย่างนี้นะฮะ จากการสอบถามผู้ที่บาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยทราบว่าตำแหน่งการนั่งก็จะนั่งอยู่ชั้นล่างนะครับ
อืม
นั่งอยู่ชั้นล่าง ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยจะอยู่ชั้นบน ก็มีอีกบางคนนะครับที่อาจจะเป็นจังหวะกระแทกพอดีที่สภาพศพก็อาจจะไม่เรียบร้อยนักนะครับผม
อืม ก็
เปิดเลยอะเนาะ
คือเท่าที่ได้รับรายงานว่าคือหลายคนเนี่ยกระเด็นหลุดออกมาแล้วก็ถูกรถบัสคันนี้ทับ
ครับผม
ใช่ไหมครับ ตอนที่เข้าไปช่วย
ครับครับครับตะแคงทับครับ
เออ เอ่ม โหดมากเลยอะ
ฮะตอนนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมไหมครับที่
ตอนนี้ในเรื่องของการ
มีเลือดกรุ๊ปไหนอะไรที่ต้องการไหมครับ
ตอน นี้ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้เสียชีวิตนะครับทางมูลนิธิศรีวิไลจากจังหวัดบึงกาฬก็กำลังเอารถมารับทั้ง18คนเนี่ยนะครับมารับกลับบำเพ็ญกุศล
ครับ ครับ
ตามประเพณีที่จังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งท่านสส บึงกาฬท่านก็มาถึงแล้วก็อำนวยความสะดวกตรงนี้ด้วย
ครับ
กับท่านนายกเทศมนตรีพรเจริญนะครับ
ครับ
แล้วก็จากนั้นนะครับในเรื่องของศูนย์ประสานงานต่างๆในเรื่องเลือดเรื่องอะไรของเราก็ยังมีเพียงพออยู่ครับยังไม่ได้รับการร้องขอจากทางโรงพยาบาลครับผม
ครับ โอเค
นายอำเภอคะตอนที่เกิดเหตุคนส่วนใหญ่ผู้โดยสารบนรถนี่คือเขาจะหลับอยู่ถูกไหมคะเพราะมันเป็นช่วงตี
เขาหลับ
3
ส่วนใหญ่หลับครับหลับครับหลับเนื่องจากเป็นเวลาวิกาลนะครับตี 2ตี 3ครับผม
ครับ
เท่าที่ได้พูดคุยกับผู้โดยสารในรถเนี่ยที่เขาพอจะให้ข้อมูลได้เนี่ยให้ข้อมูลตรงกันกับคนขับไหมคะ
ครับ
หรือว่า
เขาก็บอกว่าคนขับก็ปกตินะครับเพราะว่าก่อนขึ้นเขาเนี่ยเขาแวะเข้าปั๊มก่อน
อืม
ที่วังน้ำเขียวนะครับแถวปักธงชัยประมาณเนี้ย
อืม อืม
แวะปั๊มล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็มุ่งหน้า ขึ้นมาจนถึงจุดเกิดเหตุดังกล่าวครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็คือสภาพร่างกายเขาพร้อมในมุมมองของท่านนายอำเภอเขาไม่ได้เป็นปัญหาที่คนแต่เป็นปัญหาที่ระบบของรถ
พร้อมครับ ครับผม
แต่รถทัวร์เนี่ยคือในคณะนี้มากัน3คันถูกไหมคะคันที่เกิดเหตุคือคันที่3
ครับมา
2 คันแรก
คันที่ 3ฮะ
ไม่ได้มี
2
มีปัญหา
ผลอะไรกับเรื่องความชันอะไรของถนนถูกไหมคะ
ก็ครับผม
เพราะมันไม่มีเรื่องระบบเกียร์ผิดปกติด้วย
ครับผม ครับ
ครับ
ค่ะ
วิ่งปกติฮะซึ่งตอนนี้เขาก็จอดรอดูแลญาติๆเขาอยู่ที่นี่ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะต้องมีการแจ้งกับทางญาติผู้สูญเสีย
ทั้งสามคัน
ทราบชื่อครบแล้วใช่ไหมครับ
ขั้นตอนยังไงต่อคะ
ตอนนี้เราอำเภอนาดีก็ตั้งศูนย์ประสานงานเพื่อให้ข้อมูลกับญาติของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับอยู่ที่โทรมาเบอร์ของนายอำเภอก็ได้นะครับ
ครับ อืม
0818672855 นายอำเภอนาดีครับ
อืม ได้ครับ8672855 081นะครับ
ครับผม
ได้ครับเดี๋ยวเราประสานให้มีอะไรอยากจะฝากอีกไหมครับ
ก็เรื่อง การดูแลนะครับทางนี้เรื่องการอำนวยความสะดวกผู้เสียชีวิตเนี่ยเราก็กำลังตอนนี้กำลังจะลำเลียงส่งกลับไปทำภูมิลำเนาส่วนผู้บาดเจ็บนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวีรพันธ์ดีอ่อนท่านก็มา
ครับ
สั่งการด้วยตนเองว่าให้ทางอำเภอและทางโรงพยาบาลเนี่ยให้เต็มที่ดูแลเพื่อ ดูแลทุกสุขของญาติผู้เสียชีวิตครับผม
ค่ะนายอำเภอคะขออนุญาตไม่แน่ใจว่าจะถามเร็วไปหรือเปล่าสำหรับเหตุการณ์คือด้วยความที่นายอำเภอบอกว่าตรงนี้มันเกิดบ่อยอะค่ะเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าอะคิดว่าหลังจากนี้จะต้องป้องกันเรื่องป้ายเรื่องไฟเรื่อง ความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
ในพื้นที่อำเภอนาดีเนี่ยครับก็จะมีอุบัติเหตุ รายและอุบัติเหตุหมู่ในบ่อยครั้งซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ประชุมคณะทำงานกันอยู่เสมอจุดเกิดนี้เราสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือแขวงทางหลวงนะครับมาทำเรื่องเขาเบรกฉุกเฉิน นะทำเบรกฉุกเฉินไว้กรณีรถเสียหลักแต่
อืม
จุดที่คันเนี่ยลงมาเนี่ยมันเลยจุดที่เป็นจุดเบรกฉุกเฉินแล้วนะครับ เลยลงมาแล้ว
อืม ต้องทำเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย
นะครับ ครับแล้วก็ในการแก้ไขต่างๆเนี่ยทางจังหวัดเองก็มองเห็นว่าตรงนี้เป็นพื้นที่เพ่งเล็งพื้นที่สำคัญซึ่งเราก็เสนอ นะครับเราเสนอบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของการหยุดพักรถเนี่ยครับ
อืม
แต่ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ยอมปฏิบัติ นะครับซึ่งเจ้าที่ตำรวจที่อยู่ตรงนั้น เขาก็จะคอยส่งเจ้าหน้าที่ลงไปดูอยู่ครับเวลาโบกรถเข้าแต่พื้นที่โบกพื้นที่จอดรอเนี่ยเป็นปัญหาก็คือบางคันเนี่ยมันไม่มีที่จอดเพราะว่ารถพ่วงยาวมันจอดมันก็ใช้พื้นที่มากใช่ไหมครับเราได้เสนอขอพื้นที่กับทางเขตอุทยานอยู่ที่ผ่านมาแต่ก็ยังรอ
ครับ
คำยินยอม จากหน่วยอุทยานนะครับในการให้เราใช้พื้นที่เพื่อปรับเป็นพื้นที่จอดรถพักรอของคนขับครับ
ครับก็คือที่พักจอดรอรถบรรทุกที่เราจะเห็นตามทางด่วนต่างๆแบบนี้ต้องมีเพิ่มในมุมมองของนายอำเภอ
ครับต้องมีเพิ่มครับผมครับผม
ครับ
แล้วก็คือบางอย่างคือเข้าใจว่ามันก็เกิดเหตุแบบไม่มีใครอยากให้เกิดนะอย่างเช่นพอมันชันมันต้องเปลี่ยนเกียร์
ได้ ครับ อืม
แล้วถ้าแบบเกียร์มันเข้าไม่ได้โดยแบบฉุกเฉินหน้างานอันนี้มันก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยทางตำรวจเขา เข้ามามีส่วนยังไงคะหรือว่าจะต้องมีการเรียกสอบเหตุการณ์นี้ยังไงบ้างคะนายอำเภอคะ
ในเรื่อง ของทางคดีนะครับร้อยเวรก็อยู่ตรงนี้กำลังพิสูจน์อัตลักษณ์อยู่ก็คงจะเรื่อง ตั้งข้อหากับคนขับในเบื้องต้นนะครับแล้วก็สอบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับผม
ค่ะคนขับก็ยังอยู่ในที่เกิดเหตุถูกไหมคะ
ก็ว่าไปตามกระบวนการครับ ครับใช่ครับ
ที่เจ็บเล็กน้อย
เจ็บสาหัสคนหนึ่งเจ็บเล็กน้อยคนหนึ่งครับ
แต่คงอยู่โรงพยาบาล
ครับ
ได้ค่ะประมาณนี้ค่ะนายอำเภอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในเหตุการณ์ด้วยนะคะแล้วก็
ขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียด้วย
ขอแสดงความเสียใจด้วยขอบคุณที่เข้าสายกับเราค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ขอบพระคุณครับ
นายอำเภอ
ขอบคุณมากครับยินดีครับ
สวัสดีนะคะ
ครับ